มา กิรยา เปลี่ยนแปลงร่าง นี่ไง นะครับ จาก การเติมเงินนะครับ เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ พิมพ์เขียวมาแลกชุดนะครับ นี่คือวิธีที่ประหยัดที่สุดนะครับ หนึ่งพิมพ์เขียว สาม เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ลืมแล้ว ไม่รู้อะไรจะไม่ได้นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้นะครับ จริงๆก็อยากได้ชุดนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันสองอันไง เอาอันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราแลกเลย อ่ะ แลกมา อ่า ได้มาแล้ว อ้าว เปิดเลยฮะ สวมชาย เอเค แม่งโคตรเฟียเลยพี่ดี แม่งก็เฟียเลยพี่ดี เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เติมปั๊บรับพิมพ์เขียวเลย นะครับ ประหยัดมากวิธีนี้นะครับ แค่ไปเล่นดูดีกว่าเป็นยังไง เอ้ย มาปาเดินได้ดีกว่า กับชุดใหม่ เพิ่งเปิดใช้ <laughs> ไม่ได้แกะกล่องนะครับ เพิ่งเปิดใช้ มา เอาหัวไม่เดียว จบไปแล้วที อุ้ย เรียบร้อยฮะ พลาดไปนิดนึง ขออภัยด้วยฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาชุดก่อนนะครับ นี่คือ ชุด ใหม่ของเรานะครับ ชุดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นชุดที่น่าจะถูกแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ เนี่ย นี่คือผมใช้วิธีประหยัดเงินที่สุดนะครับ ไหน ไหน มาดิ มาดิครับ สองไม่ตาย เหลืองเตอะนะฮะ <laughs> หยอกหยอก มา อ่าก็นะช่วงนี้ผมติดมาป่าเดียวดายมากนะคุณผู้ชม เป็นโหมดที่สนุกนะครับ เหมือนเราหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องสร้างห้องนะครับ yes ปืนอะไรแล้วลืมชื่อ S เอ่อ เอ สี่แปดศูนย์ นะครับ สับรัวมาก เดี๋ยวดู ปืนนี้ยังไงก็หัวแตก ก็เกือบไปแล้วที ปาก หมายถึงเขาฮะ เอ้ยหมายถึงผมแล้วหัวแตก ลิ้นพันมาเลย มามาเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคฮะ อุ้ยไม่เข้าหัวเลยวะ อุ้ย แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรผมแก้อ่อนให้คุณผู้ชม ไหนบอกคุณผู้ชมว่าปืนนี้จะหัวแตกไงที่ไหนได้หมายถึงผมมาแตกเองอะ <laughs> ตายเลยฮะ มา ไหนถึงกับตั้งไอ้บอกคุณผู้ชม ไม่นะฮะโดนผมอัดตัวเก็บมา เฮ้ยหัวหน่อยดิ ไม่เฟี้ยวเลยพี่ พิธีไม่เฟี้ยวเลยบอกคุณรู้ว่าจะนี่ครับมาดิครับคุณดูเห็นไหมครับบอกแล้วว่าเมื่อกี้ผมแค่อ่านให้ <coughs> เจ็บคอผมแค่อ่านให้ฮะ มาต่อกันเลยเอาเป็นเป็นอะไรดี snipe แล้วกัน เอ ดับเบิลยู บอกเลยว่า ไอ ที นี่คือ sniper โนหนึ่งไทยแลนด์ number one number one ฮันเลโก้เลยครับ <laughs> ฮันเลเกอร์เลยฮะ ชุดนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเอฟเฟกต์เลยมากนะเพราะเป็นชุดที่ถูกที่สุดนะครับ เอามีที่ แขน นิดนึงนะครับ ดีนะเกมให้กิจกรรมเติมเพชรรับพิมพ์เขียวมานะครับ ก็ได้ชุดนี้แล้วก็ได้เพชรเอาไปใช้ด้วย นะครับ นี่เปิดเปิดเม็ดแรกเม็ดสองถ้าพลาดผมจะปิดช่องนี่ไงบอก ไม่พลาดหรอครับไม่ต้องปิดช่องเลยที แต่ถ้าพลาดทำไงอะฮะตัดออกฮะ <laughs> หยอกหยอก มาเรียนต่อแล้ว เอาเฮียเมาค้าง มาเหมือนเดิมฮะ พลาดฮะ โอ้โหเกมเกมถึงกับบล็อก ยังไง บอกแล้วว่าไม่พลาดคนที่พลาดก็คือฝั่งนู้นฮะคุณผู้ชม นี่มาอะไรกับพีริสริงเฮาบอก ไม่ค่อยตึงนะครับเกมนี้ไม่ค่อยตึงนะครับคุณผู้ชม ก่อสร้างกับ สองจิตนัทฮะ ผมว่าชุดนี้น้องๆน่าจะเอากันหลายคนนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรม เติมเงินรับพิมพ์เขียวเอ้ย เออพิมพ์เขียวอะไรถูกแล้วนะครับมันก็เลยน่าจะเป็นที่ถูกใจของ ใครหลายๆคนนะครับ บุกแล้ว ก็มาน้อง บูย่าเนี่ย มาดูว่ากี่คิวครับคุณผู้ชม ห้าคิว damage หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าเนี่ยที่หนึ่งก่อนแล้วจะเป็นใครก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ